มันมีอยู่จริงไหม รถเลขไมล์แค่ เก้าพัน โลแล้วปล่อยทิ้ง พี่น้องคิดว่ามันมีอยู่จริงไหม
อืม
นะออกมาวิ่งแค่ เก้าพัน โลแล้วปล่อยทิ้ง มันมีอยู่จริงเหรอ แบบนี้คนแบบนี้มันมีอยู่จริงเหรอ แล้วรถแบบนี้มันมีอยู่จริงเหรอในตลาดรถมือสอง ออกมา ห้าพัน โล สามพัน โล สองร้อย โล เก้าพัน โล ออกมาแล้วปล่อยทิ้งมันมีจริงอยู่จริงเหรอหรือว่าเต็นท์มือสองเอาไปปรับใหม่หรือว่าเต็นท์มือสองเอามาย้อมแมวขาย หรือว่ามือสอง นะ หลอกลวงผู้บริโภคมันมีอยู่จริงเหรอ เอามาดู นะนี่เป็น หนึ่งจุดเก้า X Series ปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะมาดูเลขไมล์ มาดูเลขไมล์ สตาร์ทให้ดู มาดูสองไมล์เท่าไหร่ เก้าพัน โลนะ เนี่ยพี่น้อง พี่น้องดู ดูและพิจารณาว่ามันมีอยู่จริงเหรอเลขไมล์ เก้าพัน โลแล้วปล่อยทิ้งเนี่ย มันมีคนแบบนี้อยู่จริงเหรอ นะวิ่งแค่
เอ
เก้าพัน โลครับ
ฝ้าแอร์มันเย็นจนไม่เห็นเลขไมล์เลยพี่
หันมาทางนี้ดิ เออเออเห็นไหม
โอ้
เลขไมล์ เก้าพัน โลมันมีอยู่จริงเหรอ เชื่อไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะมันเกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นกับใครพี่
นี่คันนี้แหละนี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์ค นะเม็ดอาร์คสวยงามครับ นะแล้วรถมันเป็นอะไรพี่มันทำไมมันทำไมถึงทิ้งเอาดูเลย นะปัญหา มันมีหลายอย่างปัญหาครอบครัวปัญหาพ่อแม่ แต่ปัญหาหลักๆก็คือค่างวด ออกเกินกำลัง ไม่ได้ดูรายได้ของตัวเอง
ครับ
นะสุดท้ายก็ไปไม่รอดครับ
อืม
นะอยากจะสอนพี่น้อง เอฟ ซี บอกพี่น้อง เอฟ ซี รุ่นลูกหลานเยาวชนรุ่นใหม่ที่คิดจะออกรถ นะช่วงนี้ธนาคารปล่อยสินเชื่อยากมาก
ครับ อ่า
นะยกเลิกการกู้ร่วมทุกกรณี
ไม่ให้กู้รวมแล้ว
ไม่ให้กู้ร่วมเพราะว่าไปเอารายได้คนนั้นมารวมรายได้คนนี้ไอ้คนนี้ก็เลิกไอ้คนนั้นไปแล้ว สุดท้ายรถก็ปล่อยยึดเขาก็เลยคำนวณให้ซื้อคนเดียวเท่านั้น
อืม อืม
ต่อไปต้องซื้อรถคนเดียวเท่านั้นธนาคารไม่ให้กู้ร่วมแล้วเพราะว่าหนี้ในระบบรถมือสองหรือรถป้ายแดงมันเสียทั้งระบบ นะธนาคารเขาก็เลยปรับตัว ยกเลิกสินเชื่อกรณีกู้ร่วมทุกกรณี
ครับ
นะยกเลิกเลยไม่เอาเลย นะถ้าคุณเงินเดือน สองหมื่น คุณก็ต้องหาผ่อน หนึ่งหมื่น
ครับ
เงินเดือน สามหมื่น ผ่อนได้ หมื่นห้าพัน ครึ่งต่อครึ่ง
อืม
ไม่ใช่ว่าเงินเดือน เก้าพัน เอาพ่อแม่ติดเครดิตมากู้ร่วมเงินเดือนสองสามสามหมื่นไม่ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ได้แล้วนะครับ
ธนาคารไม่ให้แล้ว
ธนาคารไม่ให้แล้วมองว่า สินเชื่อประเภทนี้หนี้เสีย นะเพราะอะไร ตัวเองเงินเดือน เก้าพัน บัตรสุดท้ายเงินเดือนเมียสองสามหมื่นออกไปเดือนเดียวสองเดือน เลิกกับภรรยา สุดท้ายรถก็ปล่อยยึดใช่ไหม
อืม ใช่ครับใช่
เพราะว่าตัวเองเงินเดือนแค่เก้าพันแล้วไปเอาภรรยามากู้ร่วมนะจะเป็นในกรณีเยอะนะธนาคารก็เลยมองว่าถ้าคุณคิดจะซื้อคุณก็ต้องมีรายได้นะมากกว่าสองเท่าของค่างวดนะถามว่าออกยากไหมนะก็เขาก็จะเช็คเลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่ถ้าไม่ผ่านก็ซื้อไม่ได้แต่ถ้าผ่านก็สบายเพราะว่าเราซื้อคนเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับใครเพราะเขายกเลิกสินเชื่อประเภทกู้ร่วมไป
อืม อืม
นะมีเรื่องข้อดีแล้วข้อข้อเสีย
ครับ
นะข้อดีก็คือต่อไปนะซื้อก็ซื้อคนเดียวเลย
ไม่ยุ่งยากกับใคร
เออติดเครดิตก็ติดคนเดียว
อืม
นะคนอื่นไม่ต้องติดด้วย
ครับ
เออคนอื่นไม่ต้องไปรับรู้ด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นการจะซื้อรถซื้อลาก็ต้องวางแผนในการใช้ชีวิตให้ดีอย่างคันนี้ฟรีดาวก็จริงค่างวดหมื่นนิดๆนะควรที่จะมีเงินเดือนประมาณสองหมื่นกว่าถึงจะซื้อคันนี้ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าหมื่นกว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่มันจะรอดหรือไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะแล้วการที่ออกรถไปฟรีดาวไอ้เสมแนะนำเลยให้มีเงินสำรองในบัญชีค่างวดไว้ประมาณสามงวดเผื่อเหตุฉุกเฉินกระทันหันพ่อป่วยแม่ป่วยลูกเข้าโรงพยาบาลลูกเข้าโรงเรียนนะเกิดเหตุอุบัติเหตุนะตกงานกระทันหันเดือนนี้เงินช็อตนะเดือนนี้ค่าคอมไม่ได้ โอ ที ได้น้อยนะมันก็จะมีเหตุอุบัติเหตุอย่าไปพึ่งไม่ใช่เดือนชนเดือนเดือนชนเดือนวันไหนที่สุขภาพร่างกายเราไปไม่ไหววันนั้นช็อตแน่นอนเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องคำนวณค่างวดดีๆออกไปกับไอ้เสียมอยากให้ตลอดรอดฝั่งทุกคนไม่ใช่ไม่อยากขายอยากขายแต่อยากให้ทุกคนไปตลอดรอดฝั่งทุกคนออกไปแล้วกิจการรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขบ่แม่นออกไปแล้วทุกข์ออกไปแล้วยากออกไปแล้วจนเพราะไอ้เสียมนี่แหละ
อืม
ยอดไอ้ซี่รถไอ้เสียมคอยคิดผิดอีหลี
เมียน
นะคอยไอ้เสียมอยากได้ยินว่าโอ้ยเป็นเพราะไอ้เสียมได้ซื้อรถกับไอ้เสียมคอยได้มีเงินมีทองได้รถมาต่อทำมาหากินนะจังสี่ครับเขาถึงจะได้มีบุญสมพงกันโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
นะมันมีอยู่จริงไม่เก้าพันโลห้าพันโลสามพันโลสองร้อยโลสามสิบแปดโลก็มีแล้วคันนั้นข้างหน้านะใครสนใจคันนี้ X Series เดี๋ยวใส่แม็กใหม่ย่างใหม่ให้โหลดเตี้ยจัดทรงให้ติดต่อเขาหาไอ้เสมไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ต่างจังหวัดซื้อได้หมดเหนืออีสานกลางใต้นะบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมและก็ทีมงานนะพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว